นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริงหลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้วขอบคุณครับ
มาแล้วครับมาแล้วหน่วยรถบริการเคลื่อนที่รับแลกโทรศัพท์มือถือเก่ามาแล้วครับใครมีมือถือเก่าเสียเก็บเอาไว้ไม่ใช้งานนำมาแลกกับเราได้เลยนะครับเอามาแลกไข่ไก่เสื้อผ้าน้ำมันน้ำปลาตะกร้าหรือสามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงินได้นะครับรับซื้อด้วยนะครับเชิญครับเชิญครับวันนี้หน่วยรถบริการเคลื่อนที่รับแลกโทรศัพท์มือถือเก่ามาแล้วครับใครมีมือถือเก่าเสียเก็บเอาไว้ไม่ใช้งานนำมาแลกกับเราได้เลยนะครับเอามาแลกไข่ไก่เสื้อผ้าน้ำมัน
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิดดอทคอม นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
น้ำปลาตะกร้าวันนี้หน่วยรถบริการเคลื่อนที่รับแลกโทรศัพท์มือถือเก่ามาแล้วครับใครมีมือถือเก่าเสียเก็บเอาไว้ไม่ใช้งานนำมาแลกกับเราได้เลยนะครับเอามาแลกไข่ไก่เสื้อผ้าน้ำมันน้ำปลาตะกร้าหรือสามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงินได้นะครับรับซื้อด้วยนะครับเชิญครับเชิญครับ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด
ยกมือดัก
ดอทคอม
กวักมือเรียกกันได้เลยนะครับด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวายกมือดักกวักมือเรียกหน่วยรถบริการเคลื่อนที่ของเราได้เลยนะครับ